ที่จังหวัดตรังมีดราม่าค่ะ
ทำไมฮะ
คือมีคนเอาคลิปคลิปหนึ่งมาโพสต์ไว้ บอกว่าเอาแล้วรถโรงพยาบาลเจอเซอร์ไพรส์ปิดถนนจ้า แล้วแบบนี้คนไข้คนป่วยคนเจ็บเขาจะรอไหวไหม นี่ค่ะ
เฮ้ย
เออ เนี่ยเจอปิดถนนเป็นเวทีกั้นอยู่เลย รถผ่านไม่ได้ ต้องขับอ้อมไปอีกทางนึง ลอง
นี่ขับมาอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ้าวต้องหยุดอย่างนี้เลย
ใช่ คือมันไปไม่ได้อะค่ะ ตั้งเวทีแบบกลางถนนปิดถนนแบบนี้เลย
อ้าว
คนด่าเยอะมากนะ คนคนด่าแบบโอ้โหคนด่าเลยแหละ
เออมันเกิดอะไรขึ้น
แต่คุณผู้ชมต้องฟังให้จบเรื่องนี้อย่าเพิ่งออกตัวแรงนะคะ เพราะว่าเรามีการตรวจสอบทุกอย่างมาให้หมดแล้วค่ะ
ครับ
คลิปนี้เนี่ยเพจอยากดังเดี๋ยวจัดให้ Return Part สามโพสต์เอาไว้นะคะ เป็นภาพรถฉุกเฉินโรงพยาบาลนายง ขับต่อไปต่อไม่ได้
อ่า
ต้องอ้อมเพื่อไปรับคนเจ็บ แล้วคนเจ็บคือผู้ประสบอุบัติเหตุรถชนด้วย
ครับ
นี่ คนก็เลยเขียนบอกเอาคิดยังไง เริ่มโอ้โหคนก็คอมเมนต์กันเพียบเลย เราส่งคุณแซคณัฐวินลงพื้นที่ไปเลยค่ะ ไปดูหน่อยซิว่าตกลงเรื่องราวนี้มันเป็นยังไง
อืม
เขาบอกว่าอันดับแรกเลยเจ้าของคลิปนี้ เป็นคนที่ขับตามหลังรถพยาบาลมา
ครับ
ก็เลยถ่ายแล้วเอามาโพสต์ลงไว้
อืม
อันดับที่สองเราไปคุยกับเจ้าของบ้านที่เขาจัดงานที่ว่าปิดถนนเนี่ย คุณรู้ไหมเขาปิดถนนทำไม
ทำไมฮะ
เขาจัดงานขึ้นบ้านใหม่ค่ะ
จัดงานขึ้นบ้านใหม่
จัดงานขึ้นบ้านใหม่ ตั้งเวทีปิดถนนค่ะ
คือพอมีคลิปนี้ออกไปอ่ะแน่นอนว่าถูก
ถล่ม
ถล่มเละแน่นอน
ทัวร์ลงยิ่งกว่าอะไรดีเลย
เฮ้ยคุณเอาเต็นท์มาปิดถนนอย่างนี้เลยเหรอ
คุณทำได้เหรอ คุณเห็นใบในมือเขาเมื่อกี้แวบๆไหม
เออคืออะไร
เดี๋ยวให้ดูเต็มๆเราไปคุยกับเจ้าของบ้านชื่อว่าคุณไก่นะคะคุณไก่กิติพงษ์นินวงศ์ค่ะ
มันยังไง ครับ
เขาบอกว่า อ่ะ มาผมขออธิบายหน่อยเถอะ คุณเห็นในมือผมใช่ไหม
อืม
มีใบที่มีตราครุฑเนี่ย
ครับ
ผมปิดถนนจริง ผมทำบุญขึ้นบ้านใหม่จริง
อืม
เลี้ยงฉลองบ้านใหม่จริง แต่ผมขออนุญาตทุกอย่างเรียบร้อยหมดแล้ว ขออนุญาตทางราชการขอจัดงานบนถนนสายนาปาดกระช่อง นี่ดูเลยค่ะ เอกสารชัดเจนมีลายเซ็นของผู้กำกับผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดตรังด้วย เขาบอกว่าเขาทำหนังสือขอเนี่ยยื่นไปตั้งแต่ สิบแปด สิงหาคม เพื่อขอปิดถนนจัดงานวันที่ ยี่สิบเจ็ด ถึง ยี่สิบแปด สิงหาคมค่ะ
นี่
เอกสารฉบับนี้ลงวันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคมนะคะ
ชื่อนามสกุลบ้านที่อยู่ชัดเจน
ใช่ค่ะ
ขออนุญาตใช้เส้นทางการจราจร
อืม
เพื่อตั้งเต็นท์จัดงานขึ้นบ้านใหม่
ค่ะ
วันที่ ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบแปด สิงหาคม สองห้าหกห้า
อืม
บอกถนนบอกหมู่บอกตำบลบอกอำเภอบอกจังหวัดเอาไว้
ใช่ค่ะ
แล้วก็มีการอนุญาตเรียบร้อย
มีการอนุญาตเรียบร้อยทุกอย่างค่ะ นี่ ประกาศเห็นไหมคะ ให้มีผลบังคับใช้ในวันที่ ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบแปด สิงหาคม จนเสร็จสิ้นภารกิจก็คือจบงานที่เขาขอเอาไว้นั่นแหละ ก็คืออนุญาต
โดยบรรดาข้อบังคับประกาศหรือระเบียบใดที่ขัดหรือแย้งกับประกาศหัวหน้าเจ้าพนักงานจราจรฉบับนี้
ค่ะ
ให้ระงับใช้ไว้ก่อน
อืม
ก็คือกฎหมายต่างๆระเบียบต่างๆเนี่ย ระงับใช้ไว้ก่อนในช่วงเวลาที่ทางเจ้าของบ้านเขาขออนุญาตใช้ถนนตั้งเต็นท์เพื่อจัดงานขึ้นบ้านใหม่
เขาขอ ใช่ค่ะ
ท่านผู้ชมคิดเห็นอย่างไร
อ่ะก็ส่งกันเข้ามานะคะ
เพจไทยรัฐนิวโชว์แล้วก็ไลน์ที่หน้าจอ
ทีนี้ ใช่นี่คุณผู้ชมก็ส่งข้อความมาใน Facebook Live กันเยอะเหมือนกันบางคนบอกว่าเฮ้ยมันทำได้จริงๆหรออ่ะทีนี้คุณไก่
คือเจ้าของบ้านเนี่ยเขาบอกว่า
เออ
ตำรวจอนุญาตเขาอะ
ใช่คือเขา
ระดับผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดตรังอะ
เขาก็ไม่รู้หรอกว่าทำได้ไม่ได้แต่เขาลองขอแล้วอ่ะแล้วตำรวจก็อนุญาตออกมาเป็นเอกสารราชการแบบนี้อ่ะก็แปลว่าทำได้หรือเปล่า
แม่คือรถพยาบาลผ่านมาถึง ผ่านไม่ได้ แต่จะมาว่าเขาไม่ได้นะก็
ใช่ เขาขอแล้วอ่ะ
นี่ขอเรียบร้อยแล้ว
ผู้บังคับการตำรวจภูธรเซ็นอนุมัติให้อ่ะ
แต่คำถามที่ผู้คนเขาคุยกันก็คือว่า แล้วควรอนุญาตไหม
เออมันเอ๊ะขึ้นบ้านใหม่ทำไมไม่จัดในบ้านนะ
เผื่อพี่ๆตำรวจจะจะชี้แจงเพิ่มเติมก็บอกได้นะฮะ
ต้องปิดถนนกันเลยเหรอ ใช่ค่ะ
อืม
คือคุณไก่ก็เลยบอกว่าอามาดูที่รถพยาบาลผ่านไม่ได้ที่มันเป็นเต็นท์เนี่ยมันคืออะไรใช่ไหม
ครับ
ก็พาแซกไปดูค่ะ
อืม
คือมันเป็นเต็นท์เวทีค่ะเป็นจุดตั้งเวที
ครับ
เวทีมาลงเที่ยงเมื่อวานนี้งานเนี่ยเริ่มสี่โมงเย็นเลิกงานประมาณเที่ยงคืนเลิกงานเสร็จปุ๊บเขาก็เก็บของปั๊บเลย
อืม
อ่ะคุณผู้ชมลองดูถ้าอย่างนี้อาจจะไม่เห็นภาพเราทำเป็นกราฟิกไหมคุณผู้ชมเห็นภาพนะคะ
ครับ
คือบ้านเนี่ยบ้านที่เป็นเจ้าของงานเขาจัดงานบนถนนทางหลวงชนบทสายนาปาดกระช่อง คุณผู้ชมดูลูกศรเส้นสีแดงคือเส้นทางปกติที่รถพยาบาลวิ่งมาแต่วันเกิดเหตุเนี่ยมันเป็นวันที่เขาปิดถนนเพื่อจะจัดงานใช่ไหมคะ
อ่า อืม ครับ
มันก็เลยต้องมีการใช้เส้นทางเลี่ยง ก็ต้องไปตามอีกเส้นทางหนึ่งเป็นลูกศร
อย่างนี้
นี่นี่ สีเหลืองเนี่ยค่ะเห็นไหมคะก็เลยต้องอ้อม
อืม
แทนที่ตัดไปตรงๆแป๊บเดียวก็ถึงกลายเป็นว่าต้องอ้อมไป ทีนี้เขาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยก่อนที่จะเข้ามาถึงเส้นทางนี้เขามีการติดป้ายประกาศไว้แล้วด้วย
ครับ
ว่าปิดถนนนะให้เลี่ยงไปใช้ทางนี้นะแล้วก็มีเจ้าหน้าที่อปพรคอยอำนวยความสะดวกบอกเส้นทางเลี่ยงจุดละสองคนด้วยก็คือหัวท้ายอย่างละจุดอะค่ะก่อนถึงจุดตั้งเวทีตั้งเต็นท์นะคะคุณไก่เขาเลยบอกว่า
อืม
ผมอยากขอชี้แจงผ่านทางไทยรัฐนิวโชว์เลยก็แล้วกันนะ
เอาว่ายังไงฮะ
เพราะว่าทัวร์ก็ลงผมเยอะเหมือนกันผมเองก็ไม่สบายใจผมแค่อยากจะชี้แจงว่าหนึ่งผมขออนุญาตแล้วขออนุญาตจากทางการแล้วก็มีเอกสารรับรองการได้รับอนุมัติด้วย
นี่เห็นไหม หลายท่านจะบอกว่าทำไมคุณไม่ตั้งเต็นท์หรือว่าจัดงานในบ้านคุณคือประมาณว่าบ้านเขาอยู่ริมถนน
ใช่ค่ะบ้านอยู่ติดถนน
ก็เลยต้องใช้พื้นที่ถนนด้วย
เขาว่าอย่างนั้นนะคะ
อืม
ซึ่งคุณไก่บอกว่าจริงๆผมเองก็กังวลมากแล้วก็เครียดมากนะยิ่งรู้ว่ารถพยาบาลจะไปรับคนเจ็บที่ประสบอุบัติเหตุรถชนเขาก็เครียด
อืม
อะลองฟังคุณไก่นะคะ
เราขออนุญาตถูกต้องแล้วก็ถ้าเราผิดพลาดอะไรเราก็ต้องขอโทษด้วยเพราะเราก็ไม่ได้มีเจตนาที่ จะไม่ดีอะไร เราก็ ไม่ได้ คือไม่ได้มีเจตนาอะไรไม่ดีนะ
อ่า
เราก็
คือเราก็ขออนุญาตไว้หมดเรียบร้อย
ใช่ผมขออนุญาตถูกต้องหมดเลย
ส่วนทางโรงพยาบาลนายงนะคะพรุ่งนี้จะมีการประชุมสอบถามถึงที่มาที่ไปเรื่องราวนี้ว่าเป็นมายังไงแล้วก็จะมีการแถลงชี้แจงอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ครับ
ส่วนเจ้าของโพสต์คนต้นเรื่องคนแรกเลยที่เอาคลิปมาโพสต์อะค่ะเห็นว่าตอนนี้มีการลบโพสต์ทิ้งไปแล้วอะนะคะแต่อุ้ยตอนนี้ใน
อ่า
Facebook Live ของเราเนี่ยคุณผู้ชมส่งข้อความมาเยอะเลยคือหลายคนน่ะถามว่าเอ๊ะตำรวจภูธรอนุญาตแล้วตำรวจทางหลวงอนุญาตไหมหรือบางคนก็บอกว่าปิดครึ่งเลนได้หรือเปล่าถ้ามันจำเป็นจริงๆบางคนก็บอกว่ามันสมควรอนุญาตจริงๆหรือ
อืม
ในการปิดทางหลวงชนบทเพื่อจัดงานส่วนตัว อันนี้เป็นความคิดเห็นที่เขาแสดงเข้ามานะ
ผมเชื่อว่าหลายท่านอยากฟังคำอธิบายหรือว่าคำชี้แจงจากทางตำรวจด้วยนะฮะเผื่อท่านผู้การจังหวัดตรังจะอธิบายเพิ่มเติมชี้แจงเพิ่มเติมก็บอกได้นะฮะประชาชนจะได้เข้าใจว่า
ใช่ค่ะ ค่ะ อืม
อ๋อได้โดยหลักการมันเป็นยังไงหนึ่งสองสามสี่
เออมันมีระเบียบอะไรที่มันทำได้
เพราะบางทีชาวนาเขาเอาข้าวไปตากกลางถนนนี่ยังโอ้โหถูกต่อว่าต่อขานกันแทบตายอ่ะใช่ไหม
ตากใช่ไหม เออใช่ค่ะ
อ่าเดี๋ยวสักครู่กลับ